อยู่ไหนของมันวะเมื่อกี้วิ่งมาทางนี้อยู่เลย
ใช่ชอบมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ฉันว่าเราไปหาทางนู้นกันต่อดีกว่า
ไป
โง่ชิบหายเลยแค่นี้ก็โดนหลอกแล้ว แต่งขนาดนี้มันน่าจะจำไม่ได้แล้วแหละ ซวยแล้วทำไมต้องมาเจอตรงนี้ด้วยวะ เอาไงเอากันแหละ
เดี๋ยว หยุดก่อน
มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
ทำไมคุณต้องเดินหนีฉันด้วยล่ะฉันแล้วคุณหยุดไม่ได้ยินเหรอ หรือว่า
เปล่านะครับ คือว่าฉันรีบไปตามหาของอะค่ะฉันทำตกไว้แถวนี้อะ หรือว่าคุณตำรวจจะช่วยฉันตามหาครับ ถ้าหาเจออะฉันมีเงินให้ด้วยนะ
แล้วคุณทำของตกอยู่แถวไหนล่ะจำได้หรือเปล่า
น่าจะแถวนี้แหละค่ะ รีบตามมานะคะ ทางนี้แหละค่ะ หลอกง่ายชิบหายเลยวะ
หยุด เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจพอดีผมต้อง ไปทำคดีสำคัญนะผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป กระเป๋าใบนี้คุ้นๆนะ นายไปได้มันมาจากไหน
คือว่า มีคนแจ้งว่ากระเป๋าถูกขโมยไปผมก็เลยไปจับมา ได้แต่กระเป๋าแต่โจรมันหนีไปได้ครับ แล้ว ข้างในมีอะไรผมก็ยังไม่รู้เลย
แหม นายนี่เป็นตำรวจที่เก่งจริงๆเลยนะ สามารถตามจับเอากระเป๋าที่โจรขโมยไปกลับมาคืนได้ด้วย โห ฉันนี่ นับถือนายเลยว่ะ ตัดภาพมาที่ฉันนะ ไล่จับตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้เนี่ย ยังจับไม่ได้เลย เซ็งชะมัด เรากระเป๋าไว้เนี่ยไปคืนที่โรงพักกันดีกว่า ไป สวัสดีค่ะผู้กอง วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาบอกค่ะ คือ ผู้ชายคนนี้เขา
กระเป๋าฉัน อยู่ครบนี่ แล้วไหนโจรฉันขอดูหน้ามันหน่อยสิ
คือตอนนี้ทางเรายังจับตัวไม่ได้เลยค่ะ
จับไม่ได้ ทำงานภาษาอะไรเนี่ย จับโจรแค่นี้ก็จับไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวขอเชิญคุณไปเซ็นเอกสารทางนี้ด้วยนะคะ
อืม
ฮัลโหลครับ อ๋อ ได้ครับ
เสร็จฉัน
มีอะไรให้ฉันเซ็นอีกไหม ถ้าไม่มีฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
คุณครับ
คุณตำรวจคุณมาทำไมนะครับ ร้านผมไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเลยนะครับ ไม่มีเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมมาเอาเงินที่คุณถูกขโมยไปมาคืนให้คุณครับ นี่ครับ
วันนี้นี่ขายดีจังเลย
เฮียโค้กขวดหนึ่ง
โอเค ได้เลยแป๊บนึงนะ
เฮียฉันไม่เอาแล้วนะไปก่อนละ
อะไรของเขาเนี่ย ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ต้องขอบคุณมากนะที่ช่วยเอาเงินกลับมาคืนให้ผม ไม่งั้นผมต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะ